สวัสดีค่ะท่านผู้ชม
เดี๋ยวแป๊บนึง
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ
นั่งก่อน
เราก็จะ
<sighs>
มาพบกับเจสสิก้าขอรีวิวเหมือนเดิมนะคะ กับ
เดี๋ยวก่อนยังไม่สวัสดี
ช่อง
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มาพบกับผมเจสสิก้านะครับ
โอ้ยหนูเจสสิก้า
เอ้าใช่เหรอ
เจสสิก้าขอรีวิวช่องหนู
เอาช่องหนูเหรอแล้วนี่ใคร
ช่อง HDTV
อ๋อลืมไป นึกว่าช่องเจสสิก้า
วันนี้นะคะ เราก็จะมารีวิวมาม่าเหมือนเดิมนะคะ
อืม ตะกี้เจสสิก้าเขารีวิวของเขาไปแล้วนะครับ
น่ากินมากอร่อยมากเลยนะคะ
หนึ่งถ้วย น่ากินมากแต่อันนี้ก็จะเป็นฮอตคัพนะครับ ซึ่งเป็นมาม่าถ้วยร้อน
ใช่ค่ะ
ซึ่งมันสะดวกสบาย
ใช่ค่ะพกพาง่าย
เว <laughs> อะไรเนี่ยพกพาง่ายหรือพกพัง
พกพา
พกพา <laughs> พกพาง่ายครับ อันนี้ก็คือหาซื้อได้ทั่วไปตามเซเว่นอีเลฟเว่น หรือตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป นะครับอ่านะครับ ก่อนอื่นนะครับ
ต้องแกะค่ะ
ต้องแกะไม่แกะก็กินไม่ได้ถูกไหม
ไม่กินค่ะ
นะครับ จริงๆเขาเขามีวิธีทำนะ แต่
ใช่ค่ะ
แต่อะไรรู้ป่ะ
ง่าย
อ่าเพราะว่ามันตัวเล็ก มันมองอ่านถ้าเกิดคนสายตาไม่ดีจะอ่านไม่รู้ว่าต้องทำยังไง
ใช่ค่ะ
ทีแรกซื้อมาก็งงเหมือนกัน ว่าเอ๊ะเขาทำยังไงมันต้องทำอะไรขั้นตอนไหนก่อนนะครับ
ใช่
ไม่มีอะไรครับไม่มีอะไร มันเป็นอุบัติเหตุเอ้ยอุบัติเหตุ
อุบัติเหตุ
อืมนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็
ก็ต้องแกะค่ะ
แกะ แกะมานะครับ
ก็จะเป็นเครื่องปรุง
มันก็จะมีช้อน ช้อนแล้วก็ส้อมนะครับ แล้วก็มีเครื่องปรุงนะครับ นี่นะครับ เครื่องปรุง อันนี้สำหรับถ้วยร้อนมาม่าถ้วยร้อนหม่าล่านะครับ หลังจากนั้นมาปุ๊บ แล้วก็แกะออกมานะครับ ข้างใน
แล้วก็จะเจอ
ถุงร้อน
ใช่ค่ะ
อ่า นะครับ มีถุง
ต้องอ่านว่าคำเตือนก่อนนะคะ
ครับคำเตือนคือห้ามห้ามไปปรุงอาหาร
อ่าน
ห้ามไปใส่เทใส่ในในอาหารกินไม่ได้
อ่านี่
ไม่เขาห้ามเอานี่เทใส่
อ๋อ
คือบางคนอาจจะว่าถุงร้อนเอ๊ะมันต้องเอามาใส่ในมาม่าเลยหรือเปล่าไม่ใช่นะครับ มันจะรับประทานไม่ได้เลยนะครับ ซึ่งมันเป็น ปฏิชีวนะอะไรสักอย่างนะครับ
อันนี้นะคะเราเราต้องแกะก่อนนะคะ ไม่แกะไม่ได้เลยนะ
อืม ใช่ไหมครับ เนี่ยแล้วก็แกะแกะใส่ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงนะครับ
ไปเลย
อันนี้จะเป็นมาล่า โอ้นะครับนี่
โอ้โห เผ็ดแน่ๆ
ไม่เผ็ด
อันนี้นะคะเป็นของแบบ
อืม
เด็กอันนี้ก็กินได้นะคะอร่อยดี
เด็กกินได้ผู้ใหญ่กินดี
ใช่ค่ะ
เราเราก็มีไข่นะครับ อยู่ว่าเราอยากได้ไข่มากไข่น้อย อยากใส่ไข่เยอะ
ใครอยากไปดูคลิปตลกของหนูนะคะ ไปดูได้นะ
ที่ไหนคะ
ไปดูหน้าในช่อง เจสสิก้าขอรีวิวหรือไม่ก็ช่อง HDTV Channel นะคะ
อืม มีสองช่อง โอ๊ย ไข่ เจ๊ก้าไป เจ๊ก้าไปเอากระดาษทิชชู่ให้ลุงหน่อย ไข่ ไข่เอากระดาษทิชชู่มานะครับ อันนี้ก็เป็นคลิปฮาๆหน่อยนี่ไงกระดาษทิชชู่อยู่ข้างนอกเนี่ย
อย่าทำไข่ร่วง
นะครับไข่หล่นไปแล้วนะครับ
หนึ่งฝั่ง
อืม ไม่เป็นไรมันไปแค่ไข่ขาวเรายังเหลือไข่แดงอยู่นะครับ
ใช่ค่ะ แม่พึ่งอ่ะ
เอาไม่เป็นไรมาไม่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 กัดไม่ต่อย มันอยู่ข้างบน
ไม่เอา
เร็วๆลีลา
ไม่กล้า
มา
ถ่ายด้วย
อ่านะครับ กี้ ตะกี้หล่นไปแล้วนะครับไข่ขาวหล่นนะครับ พอเสร็จปุ๊บอืมเราก็ใส่น้ำ
นี่นะคะคนที่ใส่ไข่ จะเป็นแบบนี้
อืมนะครับ
เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆนะคะ นี่
แล้วก็ใส่น้ำนะครับ ตามที่เราต้องการนะครับว่าเราจะได้กินน้ำมากน้ำน้อย อ่ะพอประมาณนี้
ขอใส่เครื่องปรุงอีกนิดนึง
อืม นะครับ พอเสร็จปุ๊บนะครับเราก็แกะถุงร้อนนะครับเนี่ยเขาบอกเขาจะมีคำเตือนห้ามใช้ไปปรุงในอาหารนะครับ ให้ใส่สำหรับน้ำร้อนเท่านั้นนะครับแล้วก็ให้ใส่นอกถ้วย นอกถ้วยสีขาวนะครับพอเสร็จเราก็เทน้ำใส่นะครับ
ถ้าคนอะไม่รู้นะคะ แล้วเขาแอบไปแกะแล้วก็นึกว่าเราอ่านไม่ได้นะคะแล้วก็พ่อแม่ไม่อยู่นะคะ
อืม อืม อ่า
คือเราอะห้ามทำเองเด็ดขาดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ห้ามทำเองเด็ดขาดเลย
นี่นะครับมันก็เริ่มเห็นไหมเริ่มควันออกมาแล้ว นะท่านผู้ชมเห็นไหมครับควันแต่ยังไม่เดือดนะครับอันนี้มันแค่ ปฏิกิริยาช่วงแรกเท่านั้นเองแล้วเราก็ปิดเอาไว้นะครับนี่นะครับ
อืม
อ่ะพอเสร็จแล้ว นะครับเราก็เก็บขยะทิ้งก่อนนะครับ
พอเสร็จแล้ว ใช่ค่ะ แล้วก็เก็บไข่ขาวค่ะ
นะครับ
อืม
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จนะครับสำหรับการทำมาม่าถ้วยร้อน
แต่ไม่เห็นเผ็ด
ไม่คือเสร็จแล้วแต่รอให้มันเดือดประมาณ สองถึงสาม นาที
เออร้อน
อืม นะครับ สองถึงสาม นาทีพอเสร็จแล้วก็จะกินกันว่า มาม่าถ้วยร้อนมันอร่อยมากๆนะครับ
อร่อยจริงๆค่ะ
นะครับอันนี้เป็นรสหมาล่า อันนี้เป็นรสล่าหมา
โอ้ ดูจ้า อย่ามั่วอย่ามั่ว ไม่ใช่ล่าหมา
ล้างมือก่อน
อันนี้นะคะก็จะเป็นรสของเอออันนี้เดี๋ยวดูก่อนนะคะ ว่าเป็นรสอะไร นี่นะคะรสนี้เลย ตาม ตามป้ายเลยนะคะ
อันนี้เป็นการถ่ายรายการนะครับ
ใช่ค่ะ
ถ่ายเอ่อเขาเรียกว่าวิธีทำมาม่าถ้วยร้อนนะครับ
จะบอกว่าเด็กประมาณอายุห้าขวบทำเองไม่ได้
ถูกต้องครับ
อันนี้แค่มาทดสอบเฉยๆว่ามันทำยังไง อร่อยหรือเปล่าแบบนี้นะคะ
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวครับ โอเคพอมาแล้ว
โอเคนะคะตะกี้ก็ขอโทษนิดนึงเนาะ
ทำไมคะเสียงรบกวน
ใช่ค่ะ เสียงหมา
ตึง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 
โอ้ยลุงแจ๊
ทำไมพอได้ยินเสียงเพลงไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
ตึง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 
โอ้ย
ตึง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  นี่นะครับเจ็ดบ้านะครับ เจสซี่บ้า ใช่ไหม จริงเราก็อยู่บ้านกันสองคนนะครับลุงกับหลาน นะครับเพราะตอนนี้ไม่มีใครอยู่ เราก็จะทำกับข้าวกิน ต้มมาม่ากินเองอาหารหลักคือมาม่าถ้วยร้อนนะครับนี่นะครับรอตอนนี้โอ้โหกำลังร้อนนะครับรอให้มันเดือดขึ้นมาเพราะตอนนี้มันกำลังร้อนอยู่ ทำปฏิกิริยาในเรื่องของความร้อนอยู่ใต้ถ้วย ซึ่ง ถ้วยนี้ก็จะเป็นถ้วยสำหรับ ป้องกันความร้อนได้ด้วย นะครับเพราะว่าพยายามอย่าให้โดนตัวเอง ถ้าโดนตัวเองแล้วมันจะ ร้อนร้อนแล้วเป็นไงคะ
ลวกเลยค่ะ
ลวกแล้วก็ไงคะ
กระต่าย
ไปตายครับจะไปหาหมอไปรักษาอีก
แต่ว่าประมาณแบบเด็กอ่ะเขาไม่รู้ใช่ไหมคะเขาแกะอันนี้ออกมาแล้วเขาแบบใส่น้ำร้อนเขาเรียกว่าอะไรใส่น้ำร้อนกับ เออ ถุง ถุงร้อนนะคะ
ครับ
เขาแอบไปจับอะไรแบบนี้คือจะแบบ ไม่ได้เลย ไม่ได้เลย
ไม่ได้เลยคือคือยังไงความร้อนถ้าไปโดนเนื้อโดนผิวหนังยังไงก็เป็นแผลผุพองนะครับเผลอๆก็อาจต้องตัดแขนทิ้ง เผลอๆก็แขนอาจจะเน่าอะไรอย่างนี้นะครับดังนั้นเด็กๆควรระวังนะครับ
มีด
อย่า
เลย
อย่าทำโดยที่ไม่มีผู้ใหญ่คอยดูแลนะครับดังนั้นก็ฝากเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหนูๆกันทุกคนนะครับว่า อยากจะทำ เห็นเขาทำมันก็ง่ายนะครับแต่เวลาทำเนี่ยมันต้องมีคนดูแลมันก็ไม่ยาก แต่มันต้องมีคนดูแลอย่างใกล้ชิดไง นะครับ นะครับ เราก็มีเสียง อะไรกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งนะครับ
ไปทำข้างในดีกว่า
ไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวมันก็จะใกล้เสร็จแล้วไม่เป็นไรเดี๋ยวช่วงนี้เราก็ใส่ดนตรีตุ้งแนงตุ้งแนงดึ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 ง ดึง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  ไอ้บ้า
แจมเต็ม หนูเลย
อะไรเต็มหู นะครับเริ่มเดือดแล้วนะครับเริ่มเดือดแล้ว เอานะครับตอนนี้เริ่มมีควันขึ้นมาจากรูแล้วนะครับ
เอาละครับตอนนี้นะครับ
เราจะมาสังเกตดูกันนะครับว่าความร้อนมันจะออกมาได้มากน้อยแค่ไหนเออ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  นะครับเริ่มเริ่มควันแล้วนะครับ
ใช่ค่ะ
เห็นไหมครับ
แต่ของหนูจะกินได้ก่อน
ง่ายมากเลยเห็นไหมไม่กี่นาทีเราก็สามารถที่จะทำมาม่าโดยที่เราไม่ง้อน้ำร้อนเราไม่ง้อกาต้มน้ำเราไม่ง้อเตาถ่านเราไม่ง้อไฟฟ้าอะไรทั้งสิ้นนะครับดังนั้นก็ซื้อติดรถเอาไว้นะครับหิวเมื่อไหร่
กินได้เมื่อนั้น
ก็แวะมา
โอ้ยหิวเมื่อไหร่ก็กินได้เมื่อนั้น
เอาเราหิวเมื่อไหร่ก็กินได้เมื่อนั้นใช่ไหม อืม เห็นไหมโอ
มัน้จะแบบพองคือระเบิดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่เพราะมันเป็นมันอัด อ่าไอร้อนเอาไว้ในนั้น นะครับ
คือระเบิดบ้านแตกเลยใช่ไหม
แสดงว่ามันเริ่มกินได้แล้วนะครับตอนนี้เราจะเปิด
อืมร้อน
บูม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  ว้าวโห
ว้าว
นะครับท่านผู้ชมนะครับเห็นไหมครับมาม่าถ้วยร้อนนะครับนี่นะครับ
น่ากินเหมือนกันนะ กินแล้วค่ะ เผ็ดมากเลยค่ะ
นะครับดูอุ้ยมีแมงกะพรุนด้วย <laughs> ทำไมคะ เราปิดไว้ก่อนนะครับเหลืออีกหน่อยหนึ่งเส้นยังไม่นุ่มนะครับ แต่น้ำเย็นให้ลุงแจ็คหน่อย
อืม
ดึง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 
ได้
แต่น้ำเย็นให้ลุงแจ็คหน่อย
ดู
ไม่ต้องเอาโค้กนะเพราะวันนี้วันนี้ลุงแจ็คฉีดวัคซีนมาเขาห้ามกินโค้ก ได้ไปฉีดวัคซีนซีโนแวคเข็มที่สองมา
ฉีดทำไม
อ้าว ฉีดกันโควิดไง แต่น้ำเย็นมา
ยังไม่เห็นฉีดเลย โอ้โหลุงแจ๊คอย่าแกล้ง
ทีนี้เราจะเริ่มกินแล้วนะครับ
ลุงแจ๊ค ลูกแฟนนะคะทุกคนตอนนี้นะคะลุงแจ๊คว้ายตายแล้ว
อะไรคะ
เอาจริงๆนะคะก็อยากกินอยู่นะ
มาแล้ว
ว้าว เป็นอะไรที่น่ากินมากเลยนะคะมาม่านี้ ขอใส่น้ำอีกได้ไหมอะ
ได้ครับ มันไม่ร้อนแล้ว
คือใส่น้ำไม่ได้แล้ว
ได้ใส่ได้ ใช่ไหมครับโอ้โห นี่นะครับท่านผู้ชม อืม
ดูมันจะอร่อยไหม ใส่อีกหน่อย
ครับอ่ะเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูปื๊ด นะครับเห็นไหมครับ มาม่าถ้วยร้อน
ใส่แค่ไหนก็จืดเหมือนเดิม
ทำไม ลองชิมของลุงแจ็คไหม
เผ็ดไหมอ่ะ
ไม่เผ็ด
เอ๊ะสักนิดหนึ่ง
อ่ะ
อืมเผ็ดมาก
ไม่เผ็ด
เผ็ด
อืมอร่อยมากมาล่า
ไหนลองกินดูสิ ตอนแรกยังไม่ได้ชิมแค่แต่เสร็จเอา
อร่อยเห็นไหมครับท่านผู้ชม นี่นะครับเส้น หมาล่ามาม่าถ้วยร้อนอร่อย ข้าวเที่ยง
เผ็ด
อืม
ลุงแจ็คบอกข้าวเที่ยงอันนี้มันจะเที่ยงแล้วค่ะ
มันเลยเที่ยงแล้วค่ะ
ข้าวเที่ยงลุงแจ็คไม่ได้กินข้าว
อืม
ไม่อร่อยเล
อร่อยอย่าบอกใครเลยเชียว
ย ใช่ค่ะอร่อยจริงๆ วันนี้นะคะเป็นวันที่ดีสำหรับการกินมาม่ามากเลยนะคะ คืออร่อยมากๆนะคะ อืม
โอ๊ย ร้อน
อืม
รถแกมมี่มาทำอะไร รถแกมมี่มา
รถแกมมี่คืออะไร
รถจีนเอ็ม
อืม อันนี้จะมีเสียงรบกวนหน่อยนะคะเพราะว่า แถวนี้หมาเยอะ
อันนี้นะจะมีแมงกะพรุนไหม
นะคะ
เนี่ย
เออหนูกินแมงกะพรุนไม่เป็น เดี๋ยวมันมีพิษนะลุงแจ๊คแมงกะพรุนอ่ะ ลุงแมงกะพรุนมีพิษ
ใช่ไหม
ลุงแจ๊คแมงกะพรุนมี
มีแมงกะพรุนด้วยครับ
แมงกะพรุนมีพิษ แมงกะพรุนมีพิษ
อืม
แมงกะพรุนมีพิษ
อร่อยจริงๆ
ทำไมของหนูไม่เห็นมีแมงกะพรุนเลย แมงแจ๊กแมงกะพรุน อันนี้นะคะเราจะกินคำใหญ่ๆให้ทุกคนดูเลยเนาะ ใครที่อยากไปซื้อนะคะต้องซื้อที่ไหนแล้วจ๊ะ
ซื้อที่เซเว่นนะครับซื้อที่เซเว่น
หนูไปเซเว่นไม่เห็นมีขายเลย
จริงเหรอ
อืม
แล้วหนูซื้อมาจากไหน ใครซื้อมาให้หนู
ตอนตอนนั้นเหรอ
อืม
หนูอ่ะอยู่เออไม่ใช่อยู่ที่นี่หนูไม่ได้อยู่กรุงเทพ หนูไปทะเล
เหรอ
ค่ะ
แล้วใครซื้อมาให้
ก็ซื้อเองค่ะ
อ่าซื้อที่ไหน
เออ Family Mart
เหรอ
ค่ะ เยอะมากเลยอ่ะลุงแจ๊ค มีหลายรสเลย
มีรถอะไรรถสิบล้อ
โอ้ยลุงแจ๊ค อืมมันคือแบบอร่อยมากเลย
อืม
อันที่สองเดี๋ยวหนูเอานี้แล้วกันอร่อยเกินไป
ไม่รู้จะทำอีกเหรอ ไว้ทำมันอื่น
หิว
อืม
ไม่ได้กินข้าวเที่ยง
เหรอ โอ้ไข่ เป็นแผ่นเลย
กระเทียมแจ๊คทำตก แมงกะพรุนหรือไข่แมงแจ๊ค
ไข่แมงกะพรุนมีแมงกะพรุนด้วย ลองกินดูดิ
เออไม่เอา
มันมันเคี้ยวมันกรุบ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 
ลุงแจ็คแมงกะพรุนมีพิษหนูไม่ชอบ
มันไม่มีพิษอันนี้เขาทำแล้ว
ไม่เอามันมีพิษ
ในนิดเดียว
ไม่ ไม่แมงกะพรุนมีพิษหนูไม่เอา
โอ้มีแมงกะพรุนเยอะด้วย อืม อร่อยที่สุดเลย
อร่อย ไม่อยากกิน อุ้ยนี่ไงลุงแจ็คแมงกะพรุน
อืม
แล้วนะ กินแมงกะพรุนแล้วนะ อืม
อร่อย
แมงกะพรุนอร่อยมาก ขอแมงกะพรุนหน่อย ไม่เอาไม่เอาไม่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 
อ่ะ
ไม่ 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 นี่นะคะทุกคน
อ่ะพี่ปูเป้มาแล้ว
แจ็คสวัสดีครับ
กำลังรีวิวกินมาม่าถ้วยร้อน
อ๋อที่มันต้มเองได้ปะ
ใช่ใช่
เหรอ
เอ้า
เอารีวิวไปก่อนดิก็รีวิวอยู่
อ๋อเลยรีวิวเลย
รีวิวเสร็จแล้ว
เอาเหรอ
รีวิวครบทุก
อืม
เอาเอาไปลองหน่อยมันทำยัง
รสยัง
เอามา
ไงอ่ะ
ก็ แกะออกมาจะมีถ้วยร้อนอยู่ใช่
เอาเอาน้ำเทน้ำใส่ ขอบคุณค่ะ
เฮ้ย สวย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อันนี้สวัสดีพี่ปูเป้นะ ไม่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 ได้สวดหรอกไม่ได้สวด
สวัสดีค่ะ
<laughs> พี่ปอนพี่ปูเป้นะครับ
น้องสวัสดีครับ
โอ้โห
เออ
กินอร่อยไหม
อร่อย
อร่อย
แล้วพี่แจ็คขอบคุณครับ
โอเคครับ
ขอบคุณค่ะ
ทำไม่ยาก
เหรอ
มันจะมีถุงร้อนอยู่
แล้วอร่อยไหม
อร่อย มาล่าเนี่ยนะ
เอ้ยเดี๋ยวรีวิวบ้าง
โอเคนะคะ ตอนนี้นะคะเราก็กินจนจะหมดอยู่แล้วนะคะ น่ากินอร่อยจริงๆนะคะ ใครอยากไปซื้อไปซื้อได้ ทุกที่ทุกสาขาจริงๆเลยนะคะ
เออ เมื่อกี้พี่ปูเป้ นางเอกช่องเจ็ด
ใช่ค่ะ
กับพี่ปอน
ใช่ค่ะ
พระเอกใคร
เอกช่องเจ็ด
ไม่พระเอกของหนูอะ
หนูจะหนูจะบอกอะไรได้ไหมตอนนั้นน่ะหนูไปร้านน่ะเขาเรียกว่าอะไรนะที่มันเป็นนกสีเขียวๆอ่ะ
อืม
อันนั้นแหละมันเขาขายอันนั้นใช่ไหม
อืม
แบบนี้หนูซื้อโกโก้ใช่ไหมทุกร้านเขาจะแบบเต็มแต่ร้านนี้ไม่เต็มเลย
อืม อืม
นิดเดียวเองเขาเท่านี้มันจะ แต่แก้วยังไง
อืม
อืม แต่ละคนนะคะกินกันได้อร่อยมาก
อร่อยมาก
แต่ผงมันอร่อยนะ อันนี้คือเสร็จแล้วก็กลับบ้านเลยนะคะตอนนี้
ใช่ไหม
เสร็จแล้วกลับบ้านเลย
กลับไปไหน
กลับไปบ้านไม่ให้หนูกลับบ้านอีก หนูจะกลับไปบ้านไปเล่นกับหนู เนี่ยอันนี้คือน้ำซุปของ นะคะ
อร่อยมาก อันนี้รสเข้มข้นอันนู้นรสจืด
อืมเต็มเลย อ้าเผ็ดเผ็ด เผ็ด เข้มข้นจากไหนเผ็ดจะตายอันนี้อร่อยกว่า จะบอกว่า พี่ปูเป้นะคะเป็นนางเอกช่องเจ็ดแบบสวยมา
เล่นเล่นเรื่องอะไรนะคทาสิงห์
ก ใช่ค่ะ
คทาสิงห์ตอนนี้กำลัง on air อยู่
ใช่ค่ะ on air คืออะไรคะ
on air ออกอากาศอยู่
ออกอากาศคืออะไร
เอ้า
<laughs>
อืม
ออกอากาศคืออะไรคะ
อืม
ออกอากาศคืออะไร
ออกอากาศคืออะไร
ออกอากาศคืออะไร กำลังออกกำลังฉายใช่ไหมคะลูกแก
อืม อืมเอ้ยเหรอ
กำลังฉายอยู่เนาะ ส่วนพี่ปอนนะคะก็เป็นเงาะเงาะอ๋อใช่ไหม
แงะป่า
อ๋อ เป็นเงาะป่านะคะ
สังทองเป็นเป็นพระเอกสังทอง
ใช่ค่ะเป็นหลายเรื่องเลยนะคะ คนในหมู่บ้านนี้นะคะ มีแต่ช่องเจ็ดช่องนั้นเลยใช่ไหมลุงแจ๊ค
ใช่ มีหลายช่อง
ใช่ ส่วนช่องนี้นะคะ เป็นช่อง HDTV กดหนึ่งนะคะ
เหรอ ทำไมกดหนึ่ง
ก็ไม่มีกดสองกดสามกลาย
เหรอ
ไปไปเที่ยวหมดแล้ว
เหรอ อ๋อร้อน
โดนกระเป๋าเลยค่ะ หืม เต็มเลย อ่า อ่า ลุงแจ็คเอาแมงกะพรุนเปล่า
อันนั้นไม่แมงกะพรุนไข่
ไม่เอาไม่ชอบ
ไม่เอาไว้นั่นแหละไม่เอาวางไว้ถ้าไม่กิน
อี อืม อืมอร่อยมาก ข้างในมีอะไรกินอีกไหมข้างใน
เอาแล้วครับท่านผู้ชมนะ อ่าก็คลิปนี้ก็จบเพียงแต่เท่านี้นะครับก็ถือว่า มันเป็นอะไรที่
อร่อย
กินง่าย ทำง่ายนะครับ แล้วก็
ทุกคน
ฮะเป็นไง
หนูมีอะไรจะบอกมันพอง
มันก็ก็เป็นถุงร้อนนะครับแต่มันร้อนมากนะ อันนี้มันร้อนมากนะครับ
อันนี้คือเจาะแล้วแตกใช่ไหม
อันนี้มันคือถุงร้อน
ลุงแจ๊คเขาคือเจาะแล้วเป็นยังไงลุงแจ๊ค
เจาะไม่ได้
ถ้าเจาะ
เจาะมันก็ระเบิด
ระเบิดตายใช่ไหม
ร้อน
เราจะกินแบบสดนะคะ
<laughs> วันนี้คลิปนี้เราก็ลาไปก่อนนะครับขอให้ทุกท่าน ฮะเอาละ
อย่าเพิ่งลา
ทำไมอ่ะ
อาก่อนอย่าเพิ่งลาสิคะท่านผู้ชมท่านผู้ชมลาแล้วจะอยู่กับใครล่ะคะ
ทำไมคะ
ยืนให้มึงเออลุงแจ็คหน่อย
ทำไม
อันนี้กินน้ำกินได้ปะคะ
ไม่ได้อันนั้นกินไม่ได้ลูกน้ำอันนั้นมันเป็นน้ำของไอ้ ถุงร้อนกินไม่ได้
แล้วถุงร้อนกินได้ไหมคะ
ไม่ได้
ทำไมคะ
เอาปลาหัวคนได้
ถ้าพุ่งได้ก็คงพุ่งไปตั้งนานแล้ว
เหรอ
ถ้าพุ่งแต่ลุงแจ็คได้น้ำมันคงพุ่งน้ำไปตั้งนานแล้ว
อืม
อร่อยมากค่ะ ไม่เคยกินอะไรที่อร่อยขนาดนี้ก่อนเลยค่ะ ใครอยากไปดูหนังของพี่ปูเป้กับพี่ปอนนะคะ สามารถเข้าไปดูได้ที่ไหนของแจ็ค
ช่องเจ็ด
ใช่ค่ะ
ช่องเจ็ด เอช ดี
ช่องเราน่ะ เอช ดี ลุงแจ๊
ช่องเจ็ดก็
ค
เอช ดี
ช่องเราก็ เอช ดี
ช่องแปดก็ เอช ดี
ช่องเราก็ เอช ดี
เหรอ ช่องเจ็ด เอช ดี ไงฮะ
เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ ตอนนี้นะคะขอกินไปก่อนนะคะเฮ้ยผิดตอนนี้นะคะขอลาไปก่อนนะคะ
โอเค
อย่าเพิ่งลาค่ะ
ทำไมฮะ
อย่าเพิ่งลาค่ะใส่น้ำอีกหน่อยใส่น้ำอีกหน่อยแล้วกัน ใส่น้ำอีกหน่อยจะระเบิดไหมลุงแจ๊ค
มันหมดแล้ว
อะไรหมดอะคะ
ความร้อนมันหมดแล้ว
ทำไมของลุงแจ๊คยังไม่อะ
ต้องแจ๊คมันยังเดือดอยู่ไงเห็นไหมครับ อันนี้ความร้อนยังมีอยู่นะ
เนี่ยขอของลุงแจ๊คได้ไหม
อืม
คนที่จะใส่นะคะต้องมีคนคุ้มครองนะคะ ใส่เองนี่คือไม่ได้เลย
<laughs>
<laughs> อ้าวลุงแจ๊คเอามาจากไหนนะ
อะไร
ของหนูยังเดือดอยู่นะคะ
โอเคลาไปแล้วครับบ๊ายบาย
อ่า บ๊ายบาย